ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีนเราจะต้องนำงบ
ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สองของ มินิล็อคดาวน์หรือว่ามินิเคอร์ฟิว เพราะผู้กระทำความผิด จริงๆอย่าเรียกผู้กระทำความผิดไหมเพราะไม่ได้มีคำสั่งอะ
ก็เขาห้ามไง
เขาไม่ได้ห้าม
ห้ามห้ามห้ามออกนอกบ้านในกลางคืนในกลาง
ขอความ ขอความร่วมมือ
ก็ประกาศเคอร์ฟิวแล้วไง เรียกเคอร์ฟิวว่าล่ะ
เป็นเป็นขอความร่วมมือก็ผมยังงงว่าเป็นล็อกดาวน์มินิล็อกดาวน์หรือว่า
อ่า
semi หรือไมโครหรือหรืออะไรนี่นะเพราะว่า
คือถ้าถ้าล็อกดาวน์เต็มรูปแบบมันต้องทั่วประเทศทุกจังหวัดไงแต่ว่านี่มันล็อกดาวน์แค่สิบจังหวัดก็เลยเรียกว่ามินิไงหรือว่าเรียกอะไร
ไม่ผมผมผมพิจารณาจากคำสั่งไง
อืม
คำสั่งเนี่ยคือที่สั่งเนี่ยก็คือ
<laughs> อืม
บรรดาห้างสรรพสินค้าร้านค้าอาหารทั้งหลายเนี่ย
อ่า อ่า
ให้ปิด ภายในยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยขอความร่วมมือ
อืม
ไม่เดินทางในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อืม
ถึงตีสี่คือขอความร่วมมือไม่ไม่ได้ว่าห้ามออกจากบ้านนะเป็นการขอความร่วมมือ
แล้วประกาศนี้อ้างระเบียบหรือข้อกฎหมาย ข้อไหนล่ะ
ก็สถานการณ์ฉุกเฉินนะ
อ้างอ้างอ้างกฎหมายพรบฉุกเฉินก็ต้องมีความผิดที่
ก็ขอความร่วมมือ
คือคือคือถ้าอ้างกฎหมายมันต้องมีบทลงโทษ
คือมันเป็นขอความร่วมมือผมก็ยังงงอะกฎหมายทำไมไม่ห้ามไปเลยล่ะถ้าขอความร่วมมือเฉยๆอะ
คือ คือถ้าอ้างกฎหมายว่าตามพรบบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและมาตรานั้นมาตรานี้มันต้องมีความผิดตามกฎหมาย
แต่การขอความร่วมมือเนี่ยมีผิดไหมถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือผิดไหมคือทำไมไม่ห้ามไปเลยอ่ะ
มัน มัน อืม
ทำไมไม่ห้ามเลยว่าห้ามออกจากบ้านห้ามออกจากเคหสถาน
นะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสี่เคร้านค้าเนี่ยก็ห้ามใช่ไหม
อ่า อ่า
คำสั่งห้าม แต่ว่า
อืม
ไอ้เนี่ยไม่ห้ามอ่ะ ขอความร่วมมือเฉยๆอ่ะชาวบ้านก็เลย
แต่ก็ก็ก็ลองดูคือเมื่อคืนที่ผ่านมาในคืนแรกเนี่ยเขาแค่
อ่า
ตั้งด่านแล้วก็ตรวจจับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้จับจริงพบผู้กระทำผิดเนี่ยก็แค่เตือน
คือก็เป็น
คือบางคนเนี่ยบางคนที่ยังออกจากบ้านอยู่เมื่อคืนนี้เพราะว่ายังเข้าใจผิดในสาระสำคัญที่ประกาศออกมาในที่ว่าเวลาไหนกันแน่
ก็ ก็คือที่เจ้าหน้าที่เขา เขาคิดน่ะเขาคิดตั้งแต่เที่ยงคืน
อืม อืม
ของคืนวันอาทิตย์อ่ะ
อ่าเที่ยงคืน
คือกำลังลุ้นบอลยูโรเนี่ยหลายหลายคนอาจจะไปดูดูบอล
<laughs> คือบางคนยัง
ชิงแชมป์ยูโรอยู่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ก็เลยอาจจะไม่คิดเอ๊ะมันก็สิบสองอ่ะจริงๆตำรวจก็ว่าเขานับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบสองก็คือเที่ยงคืนวันอาทิตย์
อืม อืม
จนไปถึงตีสี่
อ่า
นะแต่หลายคนเข้าใจว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ วันที่สิบสองอ่ะคือค่ำของวันที่สิบสองเป็นต้นไปแต่ตำรวจเขา
อ่าคือ ก็ บางก็บางคนบางคน
เขาเขาละเอียดมากนะละเอียดถึงขนาดว่าเอ๊ะตี
อืม อ่า
เที่ยงคืนถึงตีสี่
เที่ยงอ่าเที่ยงคืน
สี่ชั่วโมง
อืม
นะ ก็ พลตำรวจโทอำพล บัวรับพรผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ
อ่า
บอกว่าหลังจากที่มีการบังคับใช้มาตรการเคอร์ฟิว
อืม
นี่ผมไม่รู้ว่าไอ้ผมผู้บัญชาการเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าเป็นเคอร์ฟิว
ก็เนี่ยเขาก็ก็เคอร์ฟิวไงเขาบอกเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวคือห้ามออกจากบ้านนี่ขอความร่วมมือ
<laughs> ห้ามออกจากบ้านเออ
ในส่วนของพื้นที่สี่จังหวัดนะในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนี่นะยกเว้นกรุงเทพมหานคร
อืม อืม
นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนี่นะครับพบว่าประชาชนสับสนและไม่รู้เรื่องการเริ่มบังคับใช้มาตรการตามประกาศของสบคนะซึ่งคาบเกี่ยวกันส่วนใหญ่คิดว่า
อ่าฮะ อืม
เริ่มบังคับใช้เนี่ยวันที่สิบสองกรกฎาคม
อืม
คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือคือวันจันทร์
อืม
ค่ำลงอะประมาณนี้นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เที่ยงคืน
อ่า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เที่ยง
เนี่ยนะของวัน
อืม
ของวันที่สิบสองก็คือเริ่มต้นของวันที่สิบสองก็นับ
ก็คือพอเริ่มต้นวันเริ่มต้นวันที่สิบสองก็คือหลังหลังเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเนี่ยมีผลทันทีไง
หลังเที่ยงคืนอ่ะ ครับอ่าก็เพราะว่ามีผู้กระทำฝ่าฝืนประมาณยี่สิบสามราย
อืม อืม
อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้มีการลงโทษอะไรนะเนื่องจากหลายคนไม่รู้จริงๆ
อืม
เจ้าหน้าที่จึงได้ตักเตือนนะแล้วก็เพิ่มมาตรการประชาสัมพันธ์นะผมว่า ไม่ใช่ชาวบ้านไม่รู้หรอก เราหลายคนก็ยังไม่รู้
<laughs>
<laughs> ว่าพี่ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนวันอาทิตย์แล้ว
ก็
นะครับนะ
ถามว่าถามว่ายี่สิบสามรายเยอะไหมผมว่าไม่เยอะนะในสี่จังหวัดอ่ะ
ก็เหมือนไอ้ตรวจโควิดอะ
อืม อ่า
วันละแปดพันเยอะไหม
อ่า
เพราะมันตรวจไม่ถึงไงมันตรวจไม่ทั่วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไปไปเจอในกี่คนเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่กี่คน
อืมอืม ก็นั่นเอออืม นั่นแหละ อืม
นะ อ่าก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเบื้องต้นให้สวมหน้ากากตลอดเวลานะซึ่งต้องป้องกันและระมัดระวังอย่างดีที่สุดนะครับเพราะว่า
อืม อืม
หากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมาอาจทำให้กำลังพลเนี่ยลดลงไปและส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่
อืม
ไม่ได้นี่อย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับนะส่งผลกระทบไปยังส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ฝากถึงประชาชนนะวันนี้ต้องดูแลตัวเองนะครับท่านนะดูแลตัวเองครับ
อืม <laughs> แล้วแล้วแล้วอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยสนพระราชวังเนี่ยก็จะยังไง
<laughs> จำกัดการ ก็ดูแลตัวเองไง
ประชาชนในที่จะผ่านไปย่านนั้นหรืออาศัยย่านนั้น
ก็ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง <laughs> เพราะว่าต้องกักตัวทั้งโรงพักไม่ใช่เหรอ
กักตัวทั้งโรงพักแต่ว่าก็มีเอาเอา
อ่า
กองบังคับการไปช่วยไง
เอาเอาที่อื่นไปไปเสริมเข้าไป
ไปนั่งกรณีเร่งด่วนกรณีที่
อืม
ว่าไอ้ต้องมาแจ้งความดำเนินคดีอะไรเนี่ยนะ
อืมอ่าอ่าอ่า
นะแต่ว่าก็ไม่กระทบกับงานเท่าไหร่เขาบอกงั้นนะ
<laughs> ฮะ
นะครับ
พูดได้ว่าไม่กระทบแต่ผมไม่เชื่อ <laughs> คนหายไปทั้งโรงพักเนี่ยมันจะไม่กระทบได้ยังไง ยังไงไม่ต้องกระทบแต่ว่าเรามีมาตรการในการรองรับแก้ไขยังไงต้องบอกอย่างนี้
ครับ
อืม
ก็มีทั้งลาดตระเวนมีทั้งการตั้งด่านนะนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
อาจจะดูในแหล่งชุมชนหรือมีการรวมกลุ่มการหลีกเลี่ยงนะครับ
อืม